สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ รักมากๆด้วย วันนี้เลยดับหลักสิบล่างมันจะดับถึง7ตัวนะครับเที่ยวนี้เพราะว่า มันจะมีสูตรคู่ด้วยนะ โชคดีที่5สูตรนั้นมันดับไม่ซ้ำกัน ก็เลยได้ผลประโยชน์ ได้ดับเป็น7ตัว ความเสี่ยง หรือมหันตภัยกำลังจะมาเยือน หรือว่าขุมทรัพย์มหาศาล กำลังจะร่วงใส่ทุกคน นะครับจงใช้ วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ แต่ละสูตรมันก็ดับยาวดับนานแต่อาจารย์คิดดูแล้วว่า น่าจะดับต่อนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับสูตรเด่น ระทึกขวัญสั่นประสาท นะ คนเป็นโรคประสาทอยู่แล้วห้ามดูนะครับ คนใจปลาซิวนี่ให้ไปเปลี่ยนเป็นปลาหมอก่อนครับมันอึดมันทน นะ ก่อนที่จะไปพบกันนะ ข้อมูลก็พบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอดครับอยู่ด้านใต้วิดีโอ เลื่อนลงไปก็เจอครับ M8 Live นะครับกด สมัครเข้าไปเที่ยวชม สมัครไว้เป็นเว็บหลัก ในอนาคต จะเล่นทางโน้นโดนอั้นโดน เต็มแล้วก็ย้ายมาทางนี้ได้ครับ นะครับสมัครไว้ไม่เสียหลายครับไปเยี่ยมชมก่อนก็ได้ โอเคครับเรามาพบกับสูตรมหัศจรรย์อีกหนึ่งสูตรนะครับดับดีจัง ดับ10ล่างคัดทีอัพเอ้ยคัดทีดาว thailottery นั่นไง งวดที่หนึ่งดับ6กับ7เลยนะดับทีละ2ตัว เมื่อกี้อาจารย์นั่งคำนวณดับทีละ4ตัว ถ้าเราตัดสินใจเลือกมา2สูตร เหลือ2ตัวนั่นแล้วก็ฟัดเหวี่ยงไปเลยหลักสิบใช่ไหมครับ อยากเสี่ยงไหมครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูวัน ไหนสักวันหนึ่ง ออก8 1นะ สูตรที่2ดับ5กับ6ออก9 7ใช่ไหมดับ10ล่างนี่ดับอยู่ งวดที่3ดับ10ล่าง9กับ0ออก8 1เห็นไหม9กับ0ก็ไม่มา งวดที่4ครับ9กับ0ดับ10ล่างนะ ออก6 8งวดที่5 8กับ9ดับ10ล่าง ออก06งวดที่6ครับ4กับ5ดับ10ล่างเหลือออก9 4ครับพี่น้อง ดับมันไหมครับ ถ้ามันดับหมดจริงๆมันก็เหลือแต่ตัวเด่น อาจารย์ทำดูแล้วนะถ้าดับที่โพสต์ให้ดูทั้งหมดเนี่ยทั้งหน่วยด้วยนะ จะเหลือไม่เกิน20ชุดนะ หวาดเสียวสยิวกิ้วเลยนะครับ ดับ7กับ8หลัก10ล่างออก9 8นะ ดับดีๆมีโอกาสได้เงิน01ดับหลัก10ล่างออก7 7 01ดับ10ล่างออก2 2นะ3กับ4ดับ10ล่างออก2 4นี่4กับ5ดับ10ล่างออก6 4ครับ1กับ2ดับ10ล่างออก8 3มันดับทั้งหมดต้อง50กว่างวดอยู่นะครับ นี่งวดที่13กับ3กับ4ดับ10ล่างออก5 3ดับตัวหน้านะครับอย่าไปดับตัวหลัง เห็นไหมครับนี่ดับตัวหน้านะ1กับ2ดับหลัก10ล่างออก9 2เห็นไหมครับ ข้างหลังมันไม่ดับนะหลักหน่วยนะแต่เราดับหลัก10 This is กัด ทีดาว thailottery วันที่15ครับ5กับ6ดับหลัก10ล่างออก8 8 16ครับ6กับ7ดับ10ล่างออก9 8หวัดเสียวไหมครับหวัดเสียวไหมดับทีละ2ตัวตัวเดียวว่า เสียวจะตายอยู่แล้วนี่มาดับ2ตัวแล้วเมื่อกี้เกริ่นอีกยับยับไปแล้วจะดับทีละ4ตัวเลยเหรอพ่อคุณ นะ ดับ4ตัวดับยาวนานเลยนะดับ25ดับ30งวดเนี่ย นะเดี๋ยววันหลังอาจารย์จะใส่จานมาให้ลองชิมดูบ้างนะ เผื่อจะชอบรสชาติแบบนี้ฮ่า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  วันที่18กับ6กับ7ดับ10ล่างออก59วันที่19 6กับ7ดับ10ล่างออก38ยังไง ก็ให้มันดับเถอะ จะสักกี่ตัวใช่ไหมครับ ดับพาไปหาเด่น1กับ2ดับ10ล่างออก40 6กับ7ดับ10ล่างออก46 0กับ1ดับ10ล่างออก84หลักร้อยก็ทำมาแล้วครับ4ตัว ถ้าดับหลักร้อยดับ2สูตรสูตรละ4ตัว2จึกก็ดับก็ไป8ตัวเหลืออีก2ตัว เศรษฐีรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ นี่บางคนคิดว่าพาฝันอีกแล้วฝันหวาน เมื่อที่แล้วมีคนบอกว่าฝันหวาน คุณฝัน ขมไปแล้วมั้งอาจารย์บล็อกไปแล้ว คุณชื่อซัมซุงซัมเซงนะ มาเที่ยวว่าไอ้คนอื่นเขาขวัญหวาน เขาก็ถูกกันไปแล้วสิครับ หมดแล้วถูก3ตัวโต๊ดด้วยนะถูก2ตัวล่างก็ถูกนะที่อาจารย์ทำให้ดู นะ29ครับดับ10ล่าง6กับ7ออก19 36กับ7ดับ10ล่างออก05มาที่นี่มีแต่ความมันสยองขวัญสั่นประสาทนะ อุบาทสิ้นดีถ้าหวยพลาดนะครับโดนด่าแบบนั้นแหละ วันที่31ครับ7กับ8ดับ10ล่างออก5 6เห็นไหมมาจากเมื่อไหร่ครับดับอยู่นั่นแหละเนี่ยสูตรนี้ไม่ใช่เพิ่งโพสนะโพสมาแล้ว1 2งวดใช่นะ2งวดแล้วนะ32ครับ7กับ8แต่ว่ามันจะดับไม่นานหรอกครับ อาจารย์ก็ดูลาดเราอยู่6กับ7ดับ10ล่าง ออก1ชีเอาชีทีเดียวเองเหรอ โอ้ยคันอากาศร้อน วันที่34ครับ0กับ1ดับ10ล่างออก4 5วันที่35 3กับ4ดับ10ล่างออก1 7นี่ ดับดีไหมครับ วันที่37ครับ2กับ3ดับหลัก10ล่างนะ ออก7 0วันที่38ครับ1กับ2ดับ10ล่างออก6 9 39โอกับ7ดับหลัก10ล่างนะออก2 3วันที่40แล้วนะเนี่ยไม่ดับยาวไหมครับ3กับ4ดับหลัก10ล่างออก7 9 41ครับ5กับ6ดับ10ล่างออก9 0 42 5กับ6ดับ10ล่างออก8 3 43ครับ0กับ1ดับ10ล่างออก3 8ในเวลาง่วงนอนอีกแล้ว อาจารย์ก็เนาะ ใช้สมองใช้สายตาเยอะ วันที่46ครับดับ10ล่าง9กับ0ออก8 2วันที่47ครับ1กับ2ดับ10ล่างครับออก8 3คัน ไมค์มันช็อตมั้งเนี่ย เกาไม่ได้ไมค์มันขยับครับ ป้าบป้าบป้าบ วันที่48ครับ9กับ0ดับ10ล่างออก3 6นี่ วันที่50ครับ9กับ0ดับ10ล่างออก3 0ดับตัวหน้านะครับอย่าไปดับตัวหลัง51ครับ1กับ2ดับ10ล่างออก5 7 52 2 1กับ2ดับ10ล่างออก07 53 3กับ4ดับ10ล่าง ออก03เห็นไหมดับตัวหน้าครับตัวหลังอย่าไปดับ54ครับ4กับ5ดับ10ล่างออก10นี่55 6กับ7ดับ10ล่างออก58 56ครับ8กับ9ดับ10ล่างออก09 57 8กับ9ดับ10ล่างออก06โอ้โหดับดีมาก งวดที่58แล้วครับมาแล้วครับ ตัวดับ10ล่าง คัต ทีดาว 5 and 6นี่แหละ ทำเป็นคู่ไว้ดูก็ได้ครับเดี๋ยว บางคนงงไปวางไว้ ตรงหลังบ้านนะยุ่งเลย ดับตัวหน้าครับอยู่ไหมเนี่ยเอา หายไปไหนแล้ว ภาพเข้าให้แล้ว นี่ ดับ10ล่างงวด1มินา65ดับ5กับ6ดับ นี่จะพิมพ์ว่าดับคู่นะ แต่ไว ก็เลยได้แค่นี้นะ ดับคู่ ครับ ดับคู่ ดับ10ล่าง5กับ6ก็ดับคู่50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 8 69ดับอีก20คู่ แต่ถ้าไปซ้ำกับคู่เดิมอยู่แล้วก็เท่ากับว่าเราดับ อยู่สัก60แล้วเนาะ60คู่แล้วมั้งนะ เดี๋ยวจะมีอีก20คู่ ซ้ำกันตัวไหนอีก ก็ดับแล้วนี่ดับเฉพาะหลัก10ตัดไปได้แล้ว70คู่นะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ ดับแล้วจริงๆนะ โอเคครับทุกคน ก่อนจากกันก็ ขอเชิญพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เลื่อนลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับ